คลิปนี้ป้าทำละเอียด ถ้าเกิดใครดูจบสามารถที่จะทำเองได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ วันนี้ป้าจะเอาเสื้อมะฮ่อมเก่า ที่สีค่อนข้างซีดแล้วนะคะ เอามาทำพิมพ์ลายใบไม้ค่ะ ให้กลายเป็นชุดใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะสวยหรือเปล่า เริ่มแรกเราต้องเอาชุดไปแช่ใน mordant ก่อนนะคะ mordant นี่คือป้าต้มไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วค่ะ ก็เก็บใส่ขวดไว้ ก่อนใช้เราก็เอามาเขย่าให้เขาผสมกันก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไป เทให้ท่วมผ้าเลยนะคะลองกดดูค่ะว่าท่วมหรือยัง ถ้ายังเราก็เอามาเทเพิ่มได้อีกค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ พลาสติกที่ป้าใช้นี่คือป้าจะใช้แรปที่ใช้พันพาเลตค่ะ เขาก็จะมีความหนาแล้วก็ความกว้างป้าทำคนเดียวก็จะใช้แผ่นอะคริลิกรอง เพราะว่าแผ่นอะคริลิกเนี่ยเขาจะมีแรปมันจะติดค่ะ ติดทำให้ไม่ลื่น พอไม่ลื่นมันก็จะทำให้เราดึงตึงๆได้นะคะผ้าที่เราแช่ครบแล้วเนี่ยเราก็เอามาขยำขยำให้แป้งเขาละลายก่อนนะคะ แล้วก็บิดให้หมาดที่สุดเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็มาวางบนแผ่นพลาสติกนะคะ แล้วก็พยายามที่จะคลี่ให้เขาไม่ยับ ป้าจะพิมพ์ลายใบสักค่ะ สีเขาแรง ป้าก็จะใช้ ถุงพลาสติกที่เป็นถุงร้อนนะคะ แต่ใช้สีขุ่นอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็เอาขั้นตรงกลาง แล้วก็จัดให้ดีๆ อย่าให้ผ้ายับนะคะ ส่วนตรงแขนป้าก็จะตัดพลาสติกเป็นครึ่ง แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่แขน ใส่ทั้งสองด้านนะคะ ใส่แขนทั้งสองข้างเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะวางใบไม้ ใบไม้นี่คือเก็บมาสดๆ แล้วก็วางได้เลยนะคะ ไม่ต้องแช่อะไรเลยค่ะ วางเรียงตามที่เราจะจินตนาการนะคะ ว่าให้ออกมาเป็นแบบไหน เสื้อป้าเก่าป้าก็จะวางให้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าใครที่มีเสื้อใหม่ๆต้องการที่จะวางกระจายกระจายก็ได้นะคะ ก็สวย ป้าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยจับก็หาอะไรหนักๆมาวางทับไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่มม้วนนะคะ ก็ม้วนจากปลายหรือแล้วแต่ใครถนัดที่จะม้วนทางด้านไหนมาก่อนนะคะ เวลาม้วนเราก็จับให้เรียบๆแล้วก็แน่นๆดึงให้ตึงๆค่ะ ไม่ให้ผ้ายับค่อยๆม้วนแล้วก็ดูใบไม้ด้วยนะคะสรุปคือม้วนทางชายล่างขึ้นมาแล้วมาพองตรงแขน ป้าก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ มามาม้วนตรงคอ ม้วนตรงคอลงไปค่ะม้วนจนสุดนะคะ แล้วก็แกะแรปขึ้นมาพันค่ะ พันให้แน่นๆแบบนี้นะคะ พอพันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาแรปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เราก็ดึงให้ตึงๆค่ะ แล้วก็ม้วนไปดึงให้ตึง เพราะว่าไม่ให้ไอน้ำเขาเข้าไปในผ้าเราได้ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งสองชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟเก้าสิบองศาไฟเก้าสิบองศานี่คือก็จะไม่แรงมากนะคะ ก็ประมาณไฟกลางอะค่ะ ป้านึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ เวลาที่เราทำผ้าพิมพ์สีเนี่ย แต่ละตัวก็คือจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ เราก็ต้องลุ้น เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะคะ แกะค่อนข้างยากค่ะ ป้าก็เลยใช้กรรไกรตัด แต่เวลาที่จะใช้กรรไกรตัดเราต้องระวังนะคะ ไม่ให้โดน ไม่ให้โดนเสื้อของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผึ่งไว้ประมาณสามวันนะคะ ให้แห้ง พอครบสามวันแล้วก็นำไปซักนะคะ อันนี้ป้าจะซักด้วยเครื่องค่ะ แล้วก็ใช้น้ำยาซักผ้า คือน้ำยาซักผ้าเด็กอะไรพวกนี้ค่ะ ซักไม่ต้องใส่มากนะคะ ซักเพื่อที่จะเอาสีส่วนเกินออก ใส่น้ำมากๆหน่อยนะคะ ซักประมาณสามน้ำก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีส่วนเกินออกหมดแล้วนะคะ ดูสิคะเขายังมีความคมชัดอยู่เลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบแนวธรรมชาติก็ลองทำดูนะคะ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ